ออกมาเลยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นวงป้าย 90 ขอขายได้แน่นอน ป้ายสีนี้ฮะ เราไม่สามารถคาดเดาได้นะว่างานในกระสอบอ่ะ คือจะออกเป็นแบบไหนเนาะ ใช้ได้ไหมเพื่อนๆว่าไง ออกแบบนี้เลยแบบนี้เลยอยากได้แบบนี้ มีฐาน FC มีฐานลูกค้า พี่นิวเชื่อว่านะฮะสิ่งที่เปิดมาให้ดูเนี่ย ได้เงินแน่นอนนะจะช้าหรือจะเร็วก็คือได้นะฮะขึ้นอยู่กับความสามารถในการขายของตอนนี้ คือจะกำไรแบบโหแบบทุ่มๆแบบเยอะๆเป็นหลักพันเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะสำหรับปัจจุบันนี้ อยากจะแนะนำเรื่องการค้าขายก็คือที่พี่นิวได้ไปคุยกับ พี่ๆพ่อค้าเนาะเขาก็จะเน้น1รอบเร็วรอบไว กำไร ไม่มาก แล้วก็มาเอาเงินมาเปลี่ยนหน้าผ้าใหม่ๆตัดกระสอบลูกที่2เปลี่ยนสถานที่นะฮะในการตัดกระสอบลูกนี้หน่อยตอนนี้คือพี่นิวเนี่ยตัดอยู่ที่ตลาดนัดติดแอร์ชั้น8พันทิพย์งามวงวานนะฮะมาลงตลาดนัดนะฮะมาขายที่นี่นะเป็นรอบที่7แล้วนะบางรอบก็จะได้แค่2บางรอบได้1อยู่ล็อกหัวมุมอยู่ล็อกตรงกลางได้3ล็อกบ้างแต่ครั้งนี้ จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะฮะใหญ่จริงๆได้4ล็อกเลยนะจ๊ะก็ลองฮะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่นิวก็จะพามา ดูแบบร้านกันนิดนึงนะฮะว่าจัด4ล็อกเป็นยังไง จัดร้าน4ล็อกก็จะได้เนี่ยประมาณนี้ เนื้อที่ก็จะกว้างหน่อยนึงอ่ะเสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวมาตัดกระสอบ ลูกที่2กัน อันนี้เป็นกระสอบราคา 20,000 นิดๆมีทอน มาเริ่มกันนะฮะเพราะกระสอบ 20,000 นิดๆเนี่ยงานหัว งานขายกี่ตัวนะน้ำ2กี่ตัวน้ำ3กี่ตัวนะฮะก็คือ เป็นตัวนี้เลยฮะใหม่นะฮะก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็นงานขายอุ้ย ตกปลางานขายนะ เป็นงานออเดอร์ได้แน่นอนหลักร้อยนะฮะ เห็นไหมลายสวยๆ แต่ก็ออกแบบไซส์ S อันนี้ลายสวยแต่ออกไซส์ S S อีกละ นี่สวยอยู่สวยอยู่ อ่ะอันนี้ก็ Hard Rock งานออเดอร์ XXL เห็นไหมลายสวยแต่ไซส์ออกแบบใหญ่ใหญ่เกิน เฮ้ยอนิเมะฮะ การ์ตูนบอยมาเนี่ยไซส์ S ลายนี้ไม่เคยเห็นนะ อ้าวอ่ะนัสคา ลายดีแต่ไซส์ใหญ่ จากการที่พี่นิวมาลงเนี่ยตลาดนัดเนี่ยซึ่งกลุ่มจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่นิวว่าM ยังดีโอเคนะ M L XL ส่วนตัวใหญ่ๆนี่ก็ยากอุ้ยเห็นไหมลายสวยแต่ไซส์ M H&M ลูกที่แล้วก็มีนะ ลูกที่แล้วแล้วก็ลูกนี้ ดูดิ ลายสวยเนาะแต่ ยังไงล่ะครับ อันนี้ถือ เสียไปเลยนะครับ จะได้ก็คือหนึ่งก็ต้องไปตัดเป็นแขนกุด เนี่ยซักไม่ออกแน่นอนงานเก่านะฮะทุกคน งาน8ซูข้อมูลในการที่เราจะหาเสื้อตัวนี้เป็นอะไรก็จำได้ใช่ไหมเดี๋ยว ทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบ สมมติว่าตัวนี้นะ คืออะไรเหมือนเดิมนะ พี่นิวจะใช้ โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแล้วไม่แน่ใจว่าในระบบของ iOS เป็นไงไม่รู้แต่ว่าของ Android Samsung เนี่ยพี่นิวก็คือกดแช่หน้าจอนะฮะแล้วก็วงกลม ปึ้ง บางตัวนะมันก็จะเป็นงานที่ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่ไม่ได้เป็นกระแสหรือเป็นงาน ลายแบบที่เขานิยมข้อมูลก็ไม่ขึ้น ตัวนี้ไม่มีข้อมูลนะฮะแต่น่าจะเป็นงาน feel งาน art เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเนี่ยฮะถ้าไม่มีเนี่ยตรงเนี้ยเขามีเป็นชื่อนะเราก็สามารถ search ชื่อได้ว่าเนี่ยคือใครศิลปินคนไหนนะฮะอู้หูเฮ้ย ได้ตังค์เนาะ มาแล้วฮะทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้วอันนี้นับได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลาย parody นะเนี่ยลายกวนๆลายปั่นๆ S U 2 S A Mountain เด็ก S S งานแบบนี้ออกมางานขายเยอะนะฮะแต่บางทีคือลายสวยที่บอกไปเนาะติดไซส์เป็นไซส์ S ไซส์ S S อย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็สวยแต่เป็น ไซส์ใหญ่ 2XL ไปเลยฮะ บอกเลยว่าสภาพดีฮะเสื้อ ตำหนิขาดรูอะน้อยมาก Poison อะสวยอยู่นะฮะ ถ้าแบบนี้ขอตีเป็นแบบน้ำสองไปเลยนะ มีทุกกระสอบ Metallica Mountain Mountain โอ้ยป้ายหนังฮะทุกคน อ่ะก็ได้ตังอยู่อ่ะสวย ตูปักเหรอ อ่ะป๊อปอาย กระสอบที่แล้วมี2ตัว นี่ก็มีอีก1ตัว สนุกด็อกนะฮะปั๊มคอไม่เคยเห็นฮะลายนี้พักกัด Star Wars ฮะฮาเล่ เหลืออีกประมาณแค่นี้ สี พระพื้นนะฮะ
น้ำสองไปเลย น้ำสามไปเลย
นิวมาเปิดกระสอบทำคลิปตัดกระสอบอยู่ที่นะตลาดนัด ชั้น8นะฮะพันทิพย์งามวงวาน ลายสวยมาก งานเก่ามีทุกบ้าน แอบบี้โรสเกรสเกรดงานกระสอบนี้สู้ลูกที่แล้วไม่ได้ ลูกที่แล้ว ยังมีวงป้าย ปี 2000 ต้นๆเยอะ แต่อันนี้ โอ้ฮาเล่ โอ้แขนเดิม มาครับ ตัวที่สอง อู้ ลายสวยอ่ะอย่างเงี้ยออกมาเลยนะจำเป็นต้องเป็นวงป้าย 90 ขายได้แน่นอนอัพแบบนี้ก็ได้ ซันตาครูสนะ อันนี้ต้องไปแช่ไฮเตอร์หน่อยนึงฮะ งานเก่านะ มาสิครับลาย อุ้ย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 เก็บปูอ่ะแบบนี้แบบนี้ รุ่นใหม่ฮะรุ่นใหม่ ขอตีเป็นน้ำสามเลยนะ น้ำสอง อย่างนี้สิอย่างนี้สิ รามอนแต่นี่เป็นงานไทยไม่แน่ใจนะฮะ ขอดูก่อนนะมีตะเข็บข้างด้วยอ่ะ ป้ายนี้ทุกคน ลายสวยนะสีสวยนะ โอ้ นะบ๊อบนะบ๊อบนะบ๊อบ อะไรนี้สวยนะ โอ้คุณดูลายดี มาสิครับ งานใหม่ 2XL แต่ก็ช่วงหนึ่งตัวนี้ เขาแบบ ราคาดีมากนะเป็นป้าย 90 Design by USA Iron Maiden เฮ้ย สภาพเซอร์ อาร์ตครับลายอาร์ต glitter มากอ่ะ80 เดี่ยวบนคู่ล่างก็งานเก่า ลายมัน ช่วงหนึ่งลายแนวเนี้ยโอ้โห คนนิยมลายใหญ่ ไม่เป็นไรครับได้ตังค์ <laughs> ออกมา2ตัว ลายดี ใช้ได้ไหมเพื่อนๆว่าไง สายแครมนะฮะเอาจอตัดศูนย์นะ จะเล่นสายเนี้ยพี่นิวว่านะก็คืออย่าง มันต้องเป็นสายวิวนะที่เมารุ่น80ลายนกแก้วอ่ะแต่ในลายหมีแพนด้าก็อาจจะได้ตังค์นะ งานขายออกเยอะฮะแต่ว่าจะเยอะน้อยขนาดไหนเนี่ยคือจะได้แบบเท่าทุน หรือได้กำไร อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความสามารถในการขายฮะของแต่ละคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งคุณภาพของกระสอบว่าเอ๊ะ สามารถไปต่อได้ขนาดไหนนะฮะ วงโจวี่ และตัวสุดท้ายเป็นตัวปะหน้านะฮะ อีกหนึ่งด้าน XL ปึ้ง อยู่ได้อยู่เป็นงานใหม่ฮะ อ่ะที่ได้มานะฮะพี่นิวว่านี่นะ กับราคาขนาดนี้ คุณภาพแบบนี้นะฮะมันอาจจะมีแบบบางตัว ต้นคลิปก็จะมีแบบไซส์เล็ก S เยอะแต่ท้ายๆ เขาเรียกว่าท้ายพายุ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะกับราคานี้นะ มีนะ ก็ได้อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะนี่นะ อย่างเงี้ยครับ อ่ะฮาเล่จ้าแขนกุด อันนี้ฮะเป็นวง นะฮะปั๊มคอ กองนี้ การ์ตูน ปั๊มคอ ลายงานขายประมาณ150ถึง200หรือ300บาท คืองานเก่า มี80 90นะฮะ ลายพวกประมาณลายศิลปะ ได้ตังค์ และสุดท้ายนะอันนี้คือน้ำ2น้ำ3รวมกันนะ20ตัว แล้วตรงนี้ฮะประมาณไม่ถึง10นะประมาณ 6-7 ตัวนี่คือเป็นไซส์เล็กเสื้อเด็ก ถ้าสรุปแล้วนะฮะจะได้ตังค์จะได้คืนทุนไหมกำไรไหมจะเท่าทุนขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการขายมีไหมมีฐานลูกค้าไหมมีฐาน FC ไหมพี่นิวเชื่อว่านะฮะสิ่งที่เปิดมาให้ดูเนี่ย ได้เงินแน่นอนจะช้าจะมากจะช้าหรือจะเร็วก็คือได้นะฮะการขายของตอนเนี้ย คือจะกำไรแบบโหแบบทุ่มๆแบบเยอะๆเป็นหลักพันเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะสำหรับปัจจุบันนี้ อยากจะแนะนำเรื่องการค้าขายก็คือที่พี่นิวได้ไปคุยกับ พี่ๆพ่อค้าเนาะเขาก็จะเน้น1รอบเร็วรอบไว กำไร ไม่มาก แล้วก็มาเอาเงินมาเปลี่ยนหน้าผ้าใหม่ๆให้กับ ผู้บริโภคนะกลุ่มลูกค้าของเรานี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกระสอบนะฮะลูกที่2นะป้ายส้มนะคลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย